สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งก็มีสาเหตุมาจากเรื่องของกุนขแมร์เกี่ยวกับซีเกมนะครับแล้วก็บานปลายไปจนเรียกว่าโซเชียลซึ่งจริงๆแล้วขัดแย้งกันอยู่ในกลุ่มที่เขาพูดกันเรื่องประวัติศาสตร์วัฒนธรรมหรือการเคลมอะไรต่างๆ คราวนี้วงมันกว้างมากขึ้นนะครับตอนนี้ก็คือรับรู้กันทั่วแหละไม่ว่าจะเป็นโซเชียลไทยกับกัมพูชาว่าขัดแย้งกันก็มีการโต้แย้งกันในหลายๆเพจหลายๆเฟซอะไรเยอะแยะครับคือมีการเคลมกันต่างๆเขาก็เคลมเราก็ชี้แจงนะครับเยอะแยะแต่ว่าชี้แจงแล้วเขาก็ไม่ฟังหนักๆเขาก็มีการโจมตีว่าประเทศของ อย่างเช่นทางโซเชียลกัมพูชาก็จะมักจะโจมตีนะครับว่าประเทศไทยไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้เอาเรื่องที่มันแย่ๆมาพูดถึงเราก็มีการเคลมกับมีการว่ากับเช่นกันว่าประเทศเขาก็มีเรื่องไม่ค่อยดีนะมีเรื่องแย่ๆเยอะแยะมากมายเลยอย่างขอทานอะไรประมาณนี้กัมพูชาก็มีการพูดเรื่อง PM 2.5 ว่าโอ้ย บ้านเราไม่ค่อยดีแล้วก็เรื่อง สงกรานต์ก่อนหน้านี้ที่ดูไม่ค่อยสวยงามวัฒนธรรมไม่สวยงามมีแต่เต้นแล้วก็มีแบบว่ามีปะแป้งมีจับอะไรเงี้ยครับของเขาดูดีกว่า <laughs> ก็ว่ากันไปล่าสุดนะครับก็เป็นทางฝั่งไทยที่มีการพูดถึงเรื่องนี้เลยครับที่ชาวกัมพูชาเขาทิ้งเงินของเขาเหมือนเป็นเศษเลยเงินเรียวนะครับเขาเรียกว่าเงินเรียวกัมพูชาต้องบอกก่อนนะครับว่า100เรียวกัมพูชาเท่ากับ 0.83 บาทก็พูดง่ายๆว่าเหมือนทิ้งเงินบาทลงไปอยู่นะครับมันอาจจะแบบเหมือนไม่ค่อยเยอะถ้าตีเป็นเงินไทยอาจจะสัก 30-40 บาทแต่ว่าชาวกัมพูชาเขาเห็นเขาก็ถ่ายไว้อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่า ช่วงนี้ก็จะมีประเทศเขาเนี่ยจะมีพวกนายทุนจีนอะไรประมาณนี้พูดง่ายๆก็เงินหยวน <laughs> เงินหยวนมันใหญ่กว่าเงินวอนนั่นเองก็มีการเขาก็มีการโพสต์ก็จะมีชาวกัมพูชาบางท่านเขาโพสต์ไว้แล้วเขารู้สึกเสียใจว่าไม่น่าทิ้งอย่างนี้เลยนะ แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนว่า100 เรียวกัมพูชาเนี่ยก็ไม่ถึงบาทมันก็เลยดูเหมือนไม่มีค่ามันสู้เงินหยวนของจีนไม่ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ลองนับดูเล่นๆนะครับ1ใบ 0.83 บาทก็ตีซะ1บาทก็ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 20นะครับประมาณ 30-40 บาทอยู่ตรงนี้ ก็มีประมาณ 40-50 ใบครับ มันก็อาจจะดูไม่ค่อยเยอะ <laughs> ก็มีการทิ้งกันไม่ทราบว่าใครทิ้งกันแน่นะครับผมแต่ว่า มันเกิดที่กัมพูชานั่นเอง เขาก็มีการโพสต์ไว้อารมณ์ประมาณรู้สึกเสียใจที่มาทิ้งเงินอย่างนี้นะครับ แปลเป็นไทยก็ประมาณนี้ กำปงสมเสนเสียใจเงินเขมรถูกทิ้งไว้เหมือนไม่มีค่าเลย ประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้า จริงๆแล้วก็เงินเนี่ยเงิน100เรียวทิ้งไปหลายๆใบมันก็มีค่าเยอะนะครับ ไม่ควรจะทิ้งอย่างนั้นเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าเห็นใจ แต่แน่นอนเมื่อคุณทิ้งไว้อย่างนี้แล้วมีคนถ่ายนะครับโซเชียลไทยก็เลยเอามาโพสต์ว่าโอ้ไม่เห็นค่าเงินตัวเองเลยเหรอมันก็หลายบาทนะตกเป็นเงินไทยเนี่ยน่าจะประมาณ40-50 บาทหรือประมาณ 30-40 บาทเนี่ยก็ไม่น่าทิ้งก็ตามนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ